หนึ่งเช็ครอบแบตเตอรี่ทำยังไงคะ
ง่ายนิดเดียว
ที่เหลือ
ยากหมดนี่ไม่ได้เล่นมุกนี้นาน
<laughs>
อันดับสุดท้ายนะครับ
อันดับแรก
อ๋ออันดับแรกเข้าไปที่รูปเฟืองเข้าไปที่ข้อมูลแบตเตอรี่เมื่อเข้าไปที่ข้อมูลแบตเตอรี่แล้วเราจะเห็นเซลล์แบตเตอรี่ที่เป็นแผงเขียวๆเนี่ยเขาจะบอกแรงดันทั้งหมดแรงดันเนี่ยจะ diff กันประมาณ 0.01 ถึง 0.03 4.18 18 19 จะอยู่ประมาณนี้แต่ถ้ามีเซลล์ไหนที่ต่ำกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยแบตก้อนนี้มีปัญหา จะต้องส่งเข้ามาเช็ค
มีปัญหาก็ทายไม่ได้
นั่นไม่ใช่ต่อไปแรงดันไฟฟ้านะครับอันนี้ก็จะบอกแรงดันของแบตนะครับก้อนนี้ว่ามีแรงดันเท่าไหร่ ตอนที่เปิดเครื่องธรรมดาจะแรงดันประมาณนี้แต่ถ้าสตาร์ทเครื่องเนี่ยถ้าเข้ามาดูแรงดันจะเยอะขึ้นต่อไปอุณหภูมิแบตถ้าออกไปข้างนอกร้อนๆเนี่ยอุณหภูมิแบตก็จะสูงขึ้นหรือหลังบินมาเนี่ยก็จะสูงขึ้นถ้ามันฟ้องเกิน 52 ถึง 55เนี่ยแบตเตอรี่ควรพักแล้วนะครับให้มันอุณหภูมิเย็นลงส่วนถัดมาอันนี้จะเป็น time charge หรือรอบชาร์จแบตที่เขามีเอาไว้รับประกันกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระแสของแบตเตอรี่ อันนี้ก็จะตั้งค่าได้พวกให้แจ้งเตือนว่าแบตเตอรี่ต่ำกี่เปอร์เซ็นต์แนะนำให้อยู่ที่ประมาณ 20-25% มันก็จะมี pop-up ที่หน้าจอว่าแบตเตอรี่ต่ำส่วนอันนี้การเตือนแบตเตอรี่ต่ำมากอันนี้แค่ต่ำอันนี้ต่ำมากต่ำมากเนี่ยจะลงจอดถ้าแบตเหลือ 5% อันนี้ลงจอดเองข้อควรระวังกันหน่อยส่วนอันนี้จะเป็นการเลือกว่าเมื่อแบตเตอรี่ต่ำเนี่ยจะต้องทำยังไงก็เป็นแค่
เตือนก่อน
คำเตือนเป็นเตือนไว้ก่อนถ้าบินกลับบ้านเลยเนี่ยเผื่อบางทีงานยังไม่จบ
บินยังผมไม่สนแล้วผมกลับก่อนแล้วนะแบตหมด
ไม่สนนะถ้าเลือกอีกอันหนึ่งส่วนอันนี้ Serial แบตเตอรี่นะครับ เป็นไงกับวิธีการเช็คเซลล์แบตเตอรี่หรือข้อมูลแบตเตอรี่บอกแล้วง่ายนิดเดียว
ที่เหลือ
ยากหมด ก็จะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดอะไรก็กดเข้ามาด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้แฟนทอมโดรนเกษตรลาไปก่อนจุ๊บจุ๊บ
สูงยังเลยกล้องสูงยังวะ โอ้